วันนี้จอยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าคอลลาเจนมีความสำคัญยังไง แล้วก็นอกจากอายุที่ทำให้คอลลาเจนของเราลดลงแล้ว ยังมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้คอลลาเจนลดลงได้อีกค่ะ อายุไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้คอลลาเจนของเราลดลง แต่จริงๆแล้วยังมีพฤติกรรมอื่นๆอีกที่เราไม่รู้ตัวที่มีส่วนทำให้คอลลาเจนของเราลดลงค่ะ ถามว่าคอลลาเจนเนี่ยร่างกายเราสามารถสร้างขึ้นเองได้ไหมคำตอบก็คือจริงค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตลอดไป เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยการสร้างคอลลาเจนของร่างกายเราก็จะลดลงโดยเฉลี่ยเนี่ยปีละประมาณ 1.5% และเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยถึงอายุ 40 ปี การสร้างคอลลาเจนของร่างกายเราก็จะลดลงถึง 30% ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะไปดูว่าพฤติกรรมอะไรอะค่ะที่ทำให้คอลลาเจนของเราลดลงเนี่ยเรามาดูภาพเปรียบเทียบกันก่อนระหว่างคนที่มีคอลลาเจนดีกับคนที่ขาดคอลลาเจน อย่างภาพนี้ค่ะเป็นภาพเปรียบเทียบของเด็กกับคนสูงอายุ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยผิวค่อนข้างจะเต่งตึง มีความเรียบเนียนริ้วรอยก็ค่อนข้างน้อย เนื่องจากพวกเนี้ยมีคอลลาเจนค่อนข้างเยอะค่ะ ในขณะที่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยปริมาณคอลลาเจนมันก็จะลดลง เราก็จะเห็นได้ว่าริ้วรอยก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า ความเต่งตึงก็ลดลง ริ้วรอยที่เห็นชัดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณรอบดวงตา หัวคิ้ว แก้มนะคะ ที่สำคัญก็จะมีบริเวณคอแล้วก็หลังมือด้วยค่ะ โดยปกติริ้วรอยพวกนี้มันจะเริ่มมาตั้งแต่การสร้างคอลลาเจนของเราลดลง อย่างที่บอกไปก็คืออายุ 25 ปีเป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะเริ่มมีริ้วรอยเล็กๆให้เราเห็น แล้วก็จะเห็นชัดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วอายุก็ไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้คอลลาเจนของเราลดลงนะคะ มันยังมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คอลลาเจนของเราลดลงก่อนวัยด้วยนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ก็ได้แก่การสูบบุหรี่ ซึ่งการสูบบุหรี่เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งตัวอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนของเราสลายเร็วขึ้นนะคะ การโดนรังสี UV ซึ่งอันนี้ก็มีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะว่าการโดนรังสี UV เนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยสลายเร็วขึ้น รวมถึงการรับประทานอาหารที่หวานมากๆด้วยค่ะ ซึ่งก็มีงานวิจัยออกมาว่าการรับประทานอาหารหวานมากๆ หรือ การที่เราเรื่องร่างกายเรามีน้ำตาลในเลือดสูงมากๆเนี่ยมันจะไปกดการทำงานของไฟโบรบลาสต์ซึ่งทำให้การผลิตคอลลาเจนของเราลดลง อย่างที่บอกไปว่าอายุ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยร่างกายเราสร้างคอลลาเจนลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะป้องกันแล้วก็มีการแบบเติมคอลลาเจนด้วยหลายๆวิธีเนาะหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมอย่างที่บอกไปอะค่ะเพื่อไม่ให้คอลลาเจนโดนทำลายเร็วขึ้น 2 ก็คืออาจจะเสริมคอลลาเจนด้วยวิธีต่างๆ เช่นการกินคอลลาเจน ดูแลผิวด้วยการทำทรีทเมนต์เลเซอร์ พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มคอลลาเจนของร่างกายเหมือนกัน การกินคอลลาเจนเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน 1 คือเขาทดลองในหนูก่อน เขาก็พบว่าให้หนูเนี่ยทานคอลลาเจน แล้วก็ไปเจาะเลือด แล้วก็ดูที่ผิวหนังของหนูเนี่ยก็พบว่าคอลลาเจนมันไปอยู่ที่ผิวหนัง แล้วก็อยู่ที่เลือดของหนู นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีการทดลองที่เป็น systematic review ก็คือรวมงานวิจัยหลาย ๆ ที่เข้าด้วยกันเนี่ยทดลองในคนที่กินคอลลาเจนเทียบกับคนที่ไม่กินคอลลาเจนพบว่าคนที่กินคอลลาเจนเนี่ยผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดี มี elasticity ดี มีความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็มีคอลลาเจนหนาแน่นขึ้นด้วยค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ยังพบว่าการกินเนี่ยนอกจากได้ประโยชน์ทางด้านผิว แล้วก็ยังไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ ด้วย